วันนี้มาร่วมเป็นคนพลังกีฬากับพวกเรากับเสื้อดูกี้ Everyday ราคาไม่แพง 350 บาทไม่ขาดไม่เกินเชิญอุดหนุนได้ที่ LINE Shop นะจ๊ะ ถือว่าปิดดีลไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับซาดิโอมาเน่กับบาเยิร์นมิวนิกซึ่งหนึ่งในคำถามที่คนพูดถึงมากสุดนะครับเกี่ยวกับดีลนี้ก็คือเสือใต้ที่มีแนวรุกหลายคนในทีมอยู่แล้วจะจับชายที่เล่นในทุกตำแหน่งเกมรุกอย่างมาเน่ลงเล่นบทบาทไหนกันแน่ซึ่งแน่นอนล่ะครับโดยการที่เขาเป็นถึงเป้าหมายเสริมทัพเบอร์หนึ่งของทีมในตลาดนี้บาเยิร์นมิวนิกคงมีแผนสำหรับมาเน่ไว้และว่าแล้ววันนี้ขอบสนามของเราจะขอพาไปวิเคราะห์กันหน่อยว่าดาวยิงสารพัดประโยชน์ชาวเซเนกัลคนนี้มีโอกาสจะได้ยืนตำแหน่งไหนกับเสือใต้ล่ะครับ เริ่มจากตำแหน่งแรก false nine คือถ้าพี่เลวานหัวหอกระดับโลกของทีมได้ย้ายออกไปตามที่ใจฝันจริงๆก็ถือว่ามีโอกาสไม่น้อยที่มาเน่อาจจะได้รับบทบาทหน้าที่นี้เป็นตำแหน่งหลักแต่ว่าเขาจะไม่ได้ยืนเป็นหน้าตัวเป้าแบบเลวานแต่จะเป็นศูนย์หน้า false nine หรือบางคนจะเรียกว่าตำแหน่งเบอร์ 9.5 ซึ่งต่ำกว่าหน้าเป้าแต่ก็สูงกว่ากลางรุกนั่นเองโดยสื่ออย่างสกายสปอร์ตเยอรมันนะครับเพิ่งคาดการ line-up ของบาเยิร์นในซีซั่นหน้าโดยพวกเขาก็วางตัวมาเน่ตำแหน่ง false nine เช่นกันโดยหนึ่งในคนที่เห็นด้วยกับเรื่องนี้อย่างโลธามาทอุดยอดตำนานของสโมสรบาเยิร์นนะครับเชื่อว่านี่คือตำแหน่งที่ดีและเหมาะสมกับมาเน่ในตอนนี้มากที่สุดเพราะนักเตะรายนี้จบสกอร์ได้ทั้ง2เท้ารวมถึงได้ใช้หัวด้วยพร้อมกับมาเน่ยังเต็มไปด้วย skill และความชำนาญในการเลี้ยงบอลซึ่งเป็นทักษะที่เหมาะเจาะกับจังหวะการเล่นฟุตบอลสมัยใหม่และหากเราไปดูในช่วงครึ่งหลังของซีซั่นที่ผ่านมากับลิเวอร์พูลนะครับเราจะพบว่ามาเน่ได้ลงเล่นตำแหน่ง false nine เป็นหลักเลยล่ะครับซึ่งจากสถิติ 13 นัดหลังสุดที่เขาลงเล่นตำแหน่งนี้กับหงแดงนะครับในถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกและพรีเมียร์ลีกพบว่ามาเน่มีส่วนร่วมถึง 13 ประตูแบ่งเป็นยิง 11 แอสซิสต์ 2ถือว่าดูดีใช้ได้สำหรับตัวเลขรวมไปถึงฟอร์มการเล่นของเขาในตำแหน่งนี้ ตำแหน่งต่อมาปีกซ้ายนี่เป็นตำแหน่งที่มาเน่ลงเล่นมามากสุดในอาชีพด้วยจำนวน 301 เกมจากทั้งหมด 429 เกมที่ลงเล่นในระดับอาชีพสโมสรและเป็นตำแหน่งที่เขานะครับเล่นได้ดีสุดในช่วง peak ของอาชีพนั่นก็คงไม่แปลกนะครับหากยูเลียนนาเกลสมันจะจับเขาลงเล่นตำแหน่งนี้แต่ทว่ามาเน่อาจต้องแย่งที่นั่งกับเจ้าของเก่าอย่างคิงสลีย์โกมองปีกที่แฟนบาเยิร์นส่วนใหญ่ยกให้เป็นคนที่ฟอร์มดีสุดในริมเส้นของพวกเขาในตอนนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็มีโอกาสที่โกมองจะสลับไปยืนขวาและก็ให้มาเน่มายืนกราบซ้ายเนื่องจากทั้งคู่ก็สามารถลงเล่นปีกในทั้งสองฝั่งเหมือนกันเลยล่ะครับโดยผลงานการเล่นปีกซ้ายเป็นงานหลักของมาเน่ที่สามารถเอามาเทียบดูได้ชัดๆเลยก็คือจากศึกแอฟริกันเนชั่นคัพมาช่วงต้นปีที่เพิ่งผ่านมาพี่แกทำผลงานโคตรดีตำแหน่งนี้กับเซเนกัลพี่แกกดไป3ประตูกับ2แอสซิสต์จาก7นัดที่ลงสนามสุดท้ายก็สามารถพาชาติคว้าแชมป์และตัวเองก็ฟอร์มดีจัดจนได้รางวัลแข้งยอดเยี่ยมประจำรายการเรียกว่าตำแหน่งนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยล่ะครับ ตำแหน่งต่อมาปีกขวานี่เป็นตำแหน่งที่เราคิดว่ามาเน่น่าจะมีโอกาสได้เล่นไม่แพ้กันเพราะตามการรายงานจากสกายสปอร์ตเยอรมันระบุว่านาเกลสมันนั้นยังต้องการมาเน่มากดดันตำแหน่งปีกขวากับเลรอยซาเน่ที่ฟอร์มเริ่ม drop และไม่ค่อยสม่ำเสมอในช่วงหลังและก็ไม่รู้ว่าหลายคนจะจำได้หรือไม่ครับว่าปีกขวาถือว่าเป็นตำแหน่งแรกที่มาเน่ลงเล่นกับลิเวอร์พูลแถมยังเล่นดีขนาดถูกยกให้เป็นเดอะแบกมาแล้วกับบทบาทนี้เพราะมานั่งวิเคราะห์กับการที่ว่าโกมองทำได้ดีสม่ำเสมอกับตำแหน่งปีกซ้ายอยู่แล้ว มันก็คงไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอะไรและก็ยังมีเรื่องราวที่ว่าเลวานดอฟสกี้ยังมีโอกาสจะอยู่ต่อตามการรายงานของสกายสปอร์ตเพราะฉะนั้นนะครับมันอาจจะดูเป็นเรื่องที่เหมาะสมสำหรับการวาง2แนวรุกที่เล่นได้ดีอยู่แล้วตำแหน่งเดิมและก็วางแนวรุกสารพัดประโยชน์คนใหม่ลงไปตำแหน่งที่ต้องการให้เกิดการแข่งขันและก็ผลักดันทีมไปข้างหน้า ตำแหน่งต่อมากลางรุกนี่เป็นตำแหน่งท้ายสุดและเป็นบทบาทที่มาเน่จะได้รับน้อยสุดกับบาเยิร์นแน่เนื่องจากพวกเขามีตัวรุกอัจฉริยะเจ้าพ่อแห่งการหาช่องลงตำแหน่งอยู่แล้วนั่นคือโทมัสมุลเลอร์แต่แน่นอนแหละครับว่าหากมุลเลอร์ไม่เจ็บไม่พร้อมหรือต้องการพักนาเกลสมันก็สามารถจับมาเน่ลงเล่นตำแหน่งนี้ได้เช่นกันเพราะดาวเตะคนนี้ได้รับบทบาทนี้อยู่บ้างยามเล่นทีมชาติเซเนกัลและก็ยังทำค่อนข้างโอเคติดที่แค่ว่ามาเน่ไม่ใช่คนที่ทำแอสซิสต์เก่งเท่าไหร่นักนะครับแต่ก็แทนที่ได้ไม่ขี้เร่เรียกได้ว่าพร้อมทุกตำแหน่งสำหรับที่ทีมต้องการและความสารพัดประโยชน์ยังบ่งบอกได้ถึงตัวตนที่น่าเคารพของมาเน่ตลอดครับย้อนไปตอนอยู่กับลิเวอร์พูลมาเน่ก็เริ่มต้นในการเล่นฝั่งขวาแต่หลังจากการมาของโมฮัมเหม็ดซาลาห์มาเน่ก็ยอมเปลี่ยนไปเล่นฝั่งซ้ายและก็ยังทำได้ดีและอีกรอบหลังการมาของลุยดิอาร์ตนะครับพี่แกก็ยอมไปเล่นศูนย์หน้า false nine และก็ยังทำได้ดีเช่นกันเรียกได้ว่าไม่ว่าบาเยิร์นมิวนิกจะส่งเขาเล่นตำแหน่งไหนนะครับแต่เอาเป็นว่าพวกคุณได้ของที่ดีไปแล้วเพราะว่ามาเน่เป็นนักเตะที่พร้อมจะเสียสละเพื่อทีมเขาพร้อมจะลงเล่นทุกบทบาทเพื่อทีมซึ่งก็เป็นสิ่งที่ได้รับปากกับนาเกลมันในใหญ่คนใหม่ของเขาเอาไว้แล้วชาวขอบสนามก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าซาดิโอมาเน่จะได้รับบทบาทไหนเป็นหลักกับบาเยิร์นและตัวเขาจะสามารถช่วยยกระดับเกมรุกเสือใต้ได้ดีขนาดไหนอดใจไม่ไหวอยากให้ซีซั่นหน้ามันกลับมาเริ่มสักวันพรุ่งนี้เลยนะเนี่ยและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวมากดเลยให้เราด้วยนะ